โอเคทุกคนนี่ หม้อบ่มีนะก็เลยเอาแบบนี้แหละ ซอยจุมื้อนี้ อย่าติดเหลืองเด้อ YouTube นี่ ซอยจุ ปลาเจียวข้นๆเลย มื้อนี้บ่มีไผกินดิบนำ ลำเลย โอ้ย นี่แบบนี้เลย โอ้น้ำลายแตกก่อนแหละอันนี้กะ ตัวนี้รอบสุกได้รอบเนี่ย อันนี้กะ น้องนะทุกคนเลยสองคนมาแต่หาเห็ด แล้วก็หาหน่อไม้
สภาพมาถ่ายคลิปก็บ่
<coughs>
โอ้ยยงโอ้ยยง มื้อหน้านัดกันก่อนเด้อ
เอา
มื้อหน้านัดกันก่อน
อันนี้คือวิถีชีวิตบ้านเฮาเด้จ้ะแต่ละมื้อแต่ละวัน
อาหารดีๆ
ครับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องและก็ FC เบิดสุขุสุคนทั้งผู้ใหม่ผู้เก่านะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบอลเด้อพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ขึ้นป่านำทีมงานนะแต่ว่า เฮาอยู่นาแต่ก็น่าจะหมานกว่าอยู่ขึ้นป่าได้มื้อนี้ เพราะว่า น้องโทรมาบอกว่า จักอีหยังเฮ็ดแต่แบะนะ คือว่ามันกินมันหรือว่า มีแนวตอดมัน นะ พุ่น กำลังเฮ็ดครัวนะ เฮาก็ หากะมา อ่ะเดี๋ยวไปเฮ็ดครัวซอยกันก่อนทุกคนเด้อ แบะเถอะพอดีงามเลยเด้โตบ่ใหญ่แล้วก็บ่น้อยแบบพอดีกินโลดแบะปีนี้งามๆเลยนะ ก็ตอนนี้ก็อยู่หน้าแม่ได้ตอนนี้ เดี๋ยวเที่ยงหน้าที่เฮาเฮ็ดไปรอบก่อนๆนี่เนาะ ยังบ่แล้วยังบ่ได้ขึ้นผาแล้วก็ยังปูแป้นยังบ่แล้วนะเอ้าเดี๋ยวไปคั่วแบะก่อน มาลูบบ่โอ้ยบ่เกี่ยวแล้ว
กดใหม่เลยเนาะ
คั่วแบะแล้วก็เดี๋ยวไปเฮ็ดแจ่วกันนะทุกคนเลย พอได้กินตอนเช้าก็สายเติบเลยได้นี่ กำลังคั่วขี้เพี้ยนะเพื่อว่า เดี๋ยวสิใส่แจ่วเด้ นี่ขี้เพี้ยมาใกล้ๆมา นิ่งๆจับจึ้ง โอเคทุกคนนี่ หม้อบ่มีนะก็เลยเอาแบบนี้แหละมีอยู่ค่ะมันอยู่ใกล้นะ มาพี่ โอ้ย ชิมมึงด้วยเฉย ใหม่ไม่ละเฮ็ดนะ บ่ ซอยจุมาเนี่ย อย่าติดเหลืองเด้อ YouTube นี่ ซอยจุ ปลาเจียวข้นๆเลย มื้อนี้บ่มีไผกินดิบนำ ลำเลย โอ้ย นี่แบบนี้เลย โอ้น้ำลายแตกก่อนแหละอันนี้กะ สุดยอด อยากติ่งดกเด็กอยู่ในโตนี่ <laughs> เอา ไม่ได้เจออะไรแบบนี้มานานแล้ว เดี๋ยวยังมีอีกตัวหนึ่ง มาเบิ่งนี่ ตัวนี้แบบ
สะดุ้งไฟ
สะดุ้งไฟได้ตัวนึง
เสือห้องไห้ห้องฮู้
โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน นี่สะดุ้งไฟจังหน่อยพี่น้อง นี่ของกลับ โอ้โห อยู่มันละกำลังดี เข้าไก่ลายติดเหลือง โอ้โห สุ่มซ้ำเลยพี่น้อง ซอยจุเด้อมันนี้บ่ได้อย่าติดเหลืองเด้อมันนี้เด้อ โอ้โห กำลังคัก แบบ โอ้ย แบบชิ้นหนาๆนี่ เด้งๆดึงๆนะ โอ้โห เว้ยยังสิโดดจากมืออยู่ แบบนี้โลดมานี่ กระเทียมน้ำ นี่ แปะใช่ไหมนี่ มาพี่น้องคำโตๆคำใหญ่ๆ หลังไม่หยุด สุดไม่อยู่ เหนียวครับเลย
กรอบมากใน หนังมันจะกรอบ ซีนนี่นุ่มเลย คักเลย
สุกๆนี่เด้อ สุกอยู่บ่
เอาชุกเลยปะ
นี่แบบตำราก่อน ก่อน แซ่บไว้เพียงเลย
แซ่บนะ เจียวเหนียวๆเลย โอ้เสียดายแต่บ่มีข้าวเนาะ อ่ะตะกล้องบ่กินวะ ตะกล้องว่าวก็บ่ได้นะ
มาไหม
มันได้เต็มปากแล้ว
เอา เป็นไง แซ่บ ดิบบ่กินเนาะกินแต่สุก
กินสุก
เอาคือเก่า แต่กล้องเพิ่นกินบ่หลายนะเพิ่นกำลังลดหุ่นช่วงนี้ กินคำเดียวอิ่มเลยมื้อแรกมื้อแรก <laughs> เกิดเหตุการณ์กระทันหันก็เลยบ่ได้เตรียมผักเตรียมหยังมา
เอาลองดูตับ
เอาลอง
แจ่วเหนียวครับ
เสียดายแต่บ่มีข้าวเนาะ
ครับ
สบอจะแล้วเลย พี่น้องเอ้ย
เลี้ยงแบะก็พอได้กินพี่น้องเอ้ย
<laughs> จะลอยตาย
บ่พอสิได้ขาย
คืองัวเผาครับเลย
เดี๋ยวเผาเลย
เกลือ
เค็ม
เค็มแล้ว แจ่วก็จะเค็มนั่นเอง
กับบูบี้ค่ะบอ
นี่คนมา
อ้าวยังนี่โอ้
อ๋อ
หัวตายบ่
นี่ใช้ได้ยังทางนี้
โอ้ได้หน่อไม้นิดเดียวนะ
ใช้เบิ่งดู
น้ำท่วมมึงตอนทำไมกันเลย
ปอ
ไม่ได้ไม่ได้
ได้สิแกงกินเบิดอันนี้ซองเลยน้อง
โอ้ยหม่ำพากันไปกิน
ครับ หากนมาแต่ไทยอยู่วะ บ่
เมนแล้วอย่าเสีย
เป็นหยังคือมา
จะว่าสิลง
พอเงินแล้วบ่
เงินหลายแล้ว
เออ
เหลือแล้ว ขี้ขานใส่เลยเนาะ
โอ้ ไปอยู่แถวใดอยู่ไทยนะ
อยู่แถวลาดกระบังค่ะ
ลาดกระบัง
บ่ไปบ่เจ้า มาเสย
โอ้ไปบ่ได้ดอก
เสยเสยว่าสิไปเมื่อไหร่
เอาจีนได้ไหมเฉย จีนได้ไหม
คือว่าคือไปวันที่10ไปคือว่าไปวันที่10ไปกับไผ
อันนี้ก็ น้องนะทุกคนเลยสองคนมาแต่หาเห็ด แล้วก็หาหน่อไม้
สภาพมาถ่ายคลิปก็บ่
<coughs>
โอ้ยยงโอ้ยยง มื้อหน้านัดกันก่อนเด้อ
เอา
มื้อหน้านัดกันก่อน
อันนี้คือวิถีชีวิตบ้านเฮาเด้ซะแต่ละมื้อแต่ละวัน ยามเห็ดก็หาเห็ดยามหน่อไม้ก็หาหน่อไม้ ยามบ่หาก็นอน <laughs>
น้ำเงิน
เอามาจีไหมเฉย หาเลือกอาชีพมาจี เขากินจักหน่อยแล้วก็เมื่อได้เฮา
มีนะ10 บาท
ไปทุกคนบัดนี้กะ เดี๋ยวจะเมื่อเฮือนพู้นแหละเมื่อหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่เฮือนอีกบัดนี้ กำลังดับฟืนดับไฟไว้ยันไฟลามนะช่วงนี้ ส่งคน นี่ถ่ายเลยไปเฉยโยก โยกแฮง คือบ่ติดว่ะ เอาไหม ยังโยโย่ไปโอ้ ไป โอ้ยหัวเทียนรุดโอ้ หัวเทียนรุด โอ้ยมันอยากติดอยู่ปกติมันบ่ได้ยาก โอ้ยหัวเทียนรุดพี่น้องเอ้ยอยู่ว่าซาน เบิ่งเกาะมันคักๆก่อน
มันคือดับ
อย่ามัน จำนี้ก็ได้แล้วเบิ่งบัดนี้ เบิ่งบัดนี้อยู่อีกเด้อ1 2
อยู่ ดับหรือ ดับหรือบีบไม่บ่
ได้แล้ว
ปาดแต่อยู่บักแห้งอยู่ว่าแต่
อยู่บักใกล้ๆบัดลืมหัวเทียนดับ
<laughs>
ไปเดินทางกลับเฮาบัดนี้ ไปเจอกันอยู่เฮือนเด้อทุกคน ตอนนี้เข้ามาฮอดเฮือนแล้วก็มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน พี่ไร กำลังปิ้ง เฮ็ดแล้วแจ่วนะ ย่างนี่ มีผักมีหยังแล้วเนาะบัดนี้เนาะ แบ่งกันละตุอันเนี้ย เห็นผักในละบัด จ้ะ มี ไปได้ไหม ตัวนี้รอบสุกได้รอบเนี่ย
เฮ็ด
มาไหม
มาไหม
กินข้าวแล้วแล้วก็มื้อเฮือนเฮาพุ่นแหละบัดนี้มื้อเฮือนเมียพุ่นนะ เจอกันอยู่พุ่นแหละทุกคน สบายดีก่อน
สบายดี
ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนแล้วเด้ เอาไปนี่ พี่เลิศนี่ อันนี้ก็คือเห็ดปวกเมื่อคืนนี่แหละ มันก็น่าจะบานมันแล้วล่ะทุกคนนะ
อย่า
ไป นี่ เบิ่งจักว่าเละมันแล้วบ่ พี่เลิศนี่นะ พี่เลิศนี่นะ
เห็ด
เห็ดพี่เลิศแหละ
เห็ด
เห็ดเด้อ
เห็ดตาบ
เห็ดตาบ
เห็ดโป้
จากเห็ดตาบอีก
เห็ดโป้
ว่าเละมันแล้วบ่ เข้าไปต้องเห็นบ่เหมือนนี้นะ
ลอยเอาแบบนิ้ว หน่อยเอา วิว อีลาน้อยไป
ชักคำว่าคิดจ้า บ่เด่น
เมื่อคืนนี้ยังจุ่มๆอยู่เอามานี่
อืม
เริ่มบานแล้ว คันบ่ใส่ถุงนี่แห้งบานแห้งเละกว่านี้
ดูนี้แหละ เราจะได้มา
หาจังไดมา
อ๋อ น้อยอีหมดของว่าอัน
อ่ะทุกคน เห็ดที่ได้มาก็เอามาปิ้งเอานะ นี่ นี่ โอ้ยตกลงอันหนึ่งเสียดายดิ เสียดายเสียดาย ตกลงหลุมนี้อันหนึ่งนะ ที่ละขวบเชอะ
ไปเลยนะ ปิ้งเห็ดปิ้งเห็ดโป๊ะ
หลังจากกินข้าวอิ่มแล้วก็ ลืมเอาหอยออกแต่กระทงนะนี่หอยกะ หอยที่ไปการเฮ็ดมาเมื่อคืนนี่แหละเก็บเอาแถวป่า นี่
ย่านหอย
หอยยังอันนี้ฮู้บ่ ฮู้บ่หอยยังอันนี้ หอยหอม
หอย
หอยยังเจอนั่น
มาน้อม
หอยหอม
หอยเอาไว้
นี่ บ่าวแหลมพัวอยากเก็บหอยให้จักได้จักหน่วยเมื่อคืนนี่ เฮา บ่าวแหลมนะ เราได้2 4 6 8ได้9หน่วย ไปหน่วยหนึ่ง นี่ อ่ะทุกคน มื้อนี้เฮาก็หลังจากที่แล้วเวียกอยู่เฮือนเฮาก็ออกมาอยู่นาคือเก่าทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็บ่ยืดบ่ยาวปานใดขอบคุณขอบใจพี่น้องและก็ FC เฮาที่เบิ่งมาถึงจุดนี้ก็คอมเมนต์ บอกบ่าวบอนได้เด้อทุกคนว่าจะมีจักคนที่เบิ่งคลิปบ่าวบอนแล้วก็มาฮอดจุดนี้นะ เพื่อให้เป็นกำลังใจให้บ่าวบอนได้เด้อทุกคน กะ สำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้เฮาก็จะได้มอดไว้ส่ำนี้แหละทุกคนสำหรับผู้ใดที่เบิ่งมาฮอดจุดนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ บอกให้บ่าวบอลดีใจแหน่เด้อว่า FC เฮาก็เบิ่งคลิปบ่าวบอลนี่ก็ยาวอยู่สำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้เฮาจะได้มอดไว้ส่ำนี้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าต่อไปพี่น้อง บ๊ายบาย ขอบใจหลายๆ